สวัสดีทุกๆท่านที่ติดตามชมในรายการเล่นไปบ่นไปนะครับ ทั้งช่อง Saviour Entertainment แล้วนี่คือเกม Assassin's Creed Unity ในภารกิจนี้ครับ เรารับจ็อบจากท่านน้า โปกเลียนเพราะว่า
This morning I was accosted by three men carrying some poor soul's head atop a pike.
น้าโปกเลีย นเนี่ยโดน บังคับให้ พูดว่า อุ้ย
Seems they mistook my uniform for a mark of nobility and demanded I shout, "Long live the Republic," to prove my allegiance.
การ ปฏิวัติจงเจริญอะไรประมาณนี้นะครับคือเหมือนว่า สรรเสริญพวกกองกำลังปฏิวัตินะ ครับ
I suppose handing out tricolor cockades is now passé.
เพราะว่า คือพวก กอง กำลังปฏิวัติเนี่ยเขา บังคับให้น้าโปกเลียนเนี่ยตะโกนไอ้
What did you do?
คำนี้เข้าไป
I shouted, "Long live the Republic."
นะครับ คือน้าโปกเลียนเราก็ทำอะไรก็ไม่ได้ครับ
Man of principle.
ทีนี้น้าโปกเลียนรู้สึกว่า
Life is more valuable than dignity.
เริ่มจะ น่าเบื่อแล้ว เพราะว่ามันมีพวกคนวิกลจริตมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ
But this is what happens when you give command of the government to half-starved lunatics and command of the army to bloodthirsty savages.
เรื่อยๆ คือพูดง่ายๆ คือการ อะไรเนี่ยที่เรียกว่าปฏิวัติเนี่ยมันไม่สมควรจะเกิดขึ้น
Rui.
เพราะว่า
I wanted him assigned to some out-of-the-way garrison.
มันเกิดจาก คนวิกลจริตที่ชื่อว่าลูริตนะครับลูริต
The man redefines the term friends in high places.
ก็คือคน ที่เดี๋ยวจะสังหารในภารกิจนี้แหละ
He's
ก็ไอคนนี้
untouchable.
ผมเคยกล่าวมาก่อนหน้านั้นที่บุกเข้าไปในห้องของน
But you know where I can find him.
ปกเลียนนะแล้ว
Rumor about the barracks is that he and a unit of his cronies plan on marching on the Grand Châtelet this afternoon.
เขาหาพวก ของอะไรเงี้ยนี่แหละเราจะต้อง สังหารคนนี้ แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่า ลูริตอยู่ที่ไหนแต่ว่านปกเลียนบอกว่ามันจะอยู่ตรงบ้านแหละอยู่แถว
If he were to meet with an accident, few in France would suffer.
ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องตามไปครับเอาแหละ
My career certainly wouldn't. Well,
แต่ว่า
practice your speech-making.
คือพระเอกก็เหน็บแนมบอกว่าอ่ะ ไปซ้อมซะการพูดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีการเหน็บแนมบ้างอะไรบ้างนะ ซึ่งตอนนี้ครับข้อมูลของ ใน Assassin ในภารกิจนี้ก็เหมือนประมาณว่า เราโอ้โหโดน เดี๋ยวเราได้มันแน่ครับ เพราะว่าเป็นภารกิจสังหารไม่ได้ภารกิจแบบว่าไล่ตามค้นหาอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราได้สังหารแน่ ความสังหารนี้ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงครับ มันแน่นอน มันหยดติ๋งเลย เพราะว่าเราไปบุกพวกแก๊งปฏิวัติ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงครับ จริง ๆ ด้วย ภารกิจสังหารครับ ก็ใช้ Eagle Eye คอยเผือกเรื่องชาวบ้านไปเรื่อยครับ
Get their weapon.
เอาอาวุธมานี่ ซะ
Nobody try anything.
ก็ทีเนี้ยยามเนี้ยคือไม่มีไอ้ที่ยามที่ว่าคอยแบบจู่โจมเรานี้ยามกลายเป็นแบบว่า <laughs> เป็นหมาไปเลยอ่ะอ๋อโอ้โหแม่งขับ โอ้ไอ้ชี่นี้อีกแล้วไอ้พวกแก๊ง extremist ครับพวก กองกำลังคณะปฏิวัติโอ้ไอ้นี่เองโอ้โหมันเอาหัว
Come on, boys! Find me a warden!
โหดจริงเลยจริงครับวิกลจริตจริงเลยจริงเราต้องจัดการซะแล้ว แล้ววู ภารกิจสังหารลูดิต นะครับเราต้องสังหารลูดิตจริงๆนะการมี40คนโอเคไม่เป็นไรมี40คนเองโอ้โห หมูมากครับ40คน เดี๋ยวเราลงไงเนี่ย แน่นอนครับว่าเวลาเราจะบุกอะไรเนี่ยเราต้องไปตรงอ้อมๆก่อนถ้าซึ่งหน้าคือเราตายแน่นอนตายคาตีนในพวกเนี่ย <laughs> เราสังหารไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวเราแป๊บนึงครับเรากำลังปลดปล่อยพวกทหารยามที่คอยกวนตีนตอนนี้เป็นมิตรกับเราแล้ว เพราะว่าทหารยามก็โดนพวกแก๊งปฏิวัติเนี่ยคอยแบบสังหาร แต่เราแป๊บนึงนะเราต้องใช้หน้าไม้ครับหน้าไม้โจมตี ไม่มีการยอมอะไรทั้งสิ้นแล้วก็พูดไปเรื่อยเหมือนบังคับครับข่มขู่แต่ความตายจากเบื้องบนกำลังมาแล้วโดยที่พวกนี้ไม่รู้ตัวตายไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวเราแป๊บนึงอันนี้ มันหยุดพูดเลยเดี๋ยวมันมาแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแม่งเอ้ยใครแม่งยิงวะแล้วลายต่อไปก็โดนไปแล้วอีก2ดอกว้าวเย่ มาอีกครับเดี๋ยวแป๊บนึงโหแม่งหมดหน้าไม้หมดเยอะมากเลยเนี่ยโอ้ยเชี่ยเลยเนี่ยแม่ง2ตัวอุ้ยไม่ผ่านแป๊บนึงเดี๋ยวมองไม่เห็น headshot โอ้ขอบใจมากเอาละเดี๋ยวเราจะช่วยเหลือ เราก็ต้องเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอไปนี้ก่อนดีกว่า รู้สึกว่ามันจะมีสมบัติอยู่ข้างนี้ครับป่ะเราไปเปิดสมบัติกัน หวังว่าคงจะไม่กวนตีนนะครับป่ะเราเปิดกันเย่ <laughs> อะไรมึงสามอันอีกแล้วโอ้ย มึงกวนตีนจริงเลยจริง มาเดี๋ยว ขี้เกียจ น่าเบื่อเรื่องสมบัติว่ะ เราขึ้นไปก่อนดีกว่า แม่งเอ้ยเจอสมบัติกวนตีนอีกแล้ว
What do we do with the bodies?
หลังจากที่เราแบบ โดนสมบัติกวนตีนใส่เราซะก่อนครับคราวนี้เข้ามา ในปราสาทแล้ว ปราสาทอะไรก็ไม่รู้โอ้โห
They weren't fed on bread and water.
คือน่าจะเป็นคุก หรือเปล่า ไม่รู้อาจจะเป็นป้อมปราการของในสมัยก่อนอะ แต่ว่ามีพวกโอ้โห extremist เดินไปเรื่อยๆเดินไปเดินมาครับแล้วก็โดนเป็นศพหนึ่งศพละเดี๋ยวเราต้องรอก่อนมันเห็นมันเอ้ยอยู่ไหนวะโอ้โหคือเอาจริงๆนะไอ้พวก extremist มันจริงๆมันก็โง่เหมือนกันนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแค่เห็นแค่นิดเดียวแล้วมันก็ไม่ตามมาแต่ว่าบาง เดี๋ยวโอ้ใช้ skill ไม่ได้กะจะใช้ skill แบบว่า disguise นะครับคือปลอมตัวไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันต้องยืนแล้วก็ปลอมตัวขนาดเราคือเราต้องยืนเรียบร้อยแล้วโอ้ยเมื่อกี้มีการแอบเห็นครับแต่ไม่เป็นไรครับเราปลอมตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปเลยครับแต่ว่า skill คือตอนแรกที่เราใช้ skill ปลอมตัวอะไรนั่นนะมันแบบเราไม่รู้ไงโอเคก็อยู่ใกล้ๆตัวมันก็ <laughs> เอาครับเอิ้นไงเริ่มปฏิบัติการอยากมาจะเป็นคุณพี่อุ้ยไม่เป็นไรว้าวเย่โอ้โหโดนเข้าไปแล้วครับคุณพี่โอ้โหมัน3 รุม 1ครับข้าไม่กลัวอยู่แล้วข้าเก่งโอ้โห นั่น สามข้าวหลามตัดไม่เป็นไรสามข้าวหลามตัดนะครับ โดนแฟดไปโอ้ยเราไม่กลัวครับโอ้จะยิงครับไม่เป็นไรเพราะว่าเรามี one hand weapon อยู่แล้วเราจัดการหนึ่งขีดบ้างอะไรบ้างโอ้ตายไปครับคุณพี่ ใครจะเป็นศพรายต่อไปไอ้พวกนี้กล้าหือมากใช่ไหมครับไม่รู้จักเราซะแล้วข้าคืออาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์อ้าวไม่ใช่ผิดคนแล้วไม่ใช่ จุกแม่งเลย ขึ้นสวรรค์ไปซะ ธรรมเนียมของ Assassin ครับหลังจากที่ศัตรูตายแล้วก็ต้องหา loot แต่ นี่เราจะรู้เราไม่ได้เปิดไอ้ ต้นไม้มา คนที่สองครับสู้กับทหารยามครับทหารยามก็แบบมีเป็นขี้บ้างอะไรบ้างครับตามสไตล์แบบทหารยามนี่แบบ <laughs> ท่าเบ่งขี้เอื้อมเรามาแจมครับแจมผู้ทหารครับโอ้4 ขีด4เจอศัตรูแบบพวกเดียวกันเลยครับอุ้ยโอ้โหแม่ง เก่งมากเกินไปแล้วมากเกินไปมากเกินไปแล้วโอเคว้าวเย่เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ปล่อยทหารยามเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันจะมี cover kill หนึ่งโอ้ย ขี้เกียจใช้ว่ะเฮ้ยเอาละเผาไปซะ เฮ้ยโอ้โหมาดูครับดูสแกนกรรมครับมันทำอะไรกับผู้ทหารยามนะโอ้โหแม่งทิ้งอยู่ข้างหลัง มันมีบางคนอะไรไหมฮะโอเคมันอยู่บนข้างบน ข้างบนเหรอโอ้เยี่ยมมากโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่าอ๋อคือว่ามันเป็นการสัมภาษณ์แล้วก็ทีนี้พอเราขึ้นมันขึ้นไปข้างบนมันก็จะออยู่ข้างบนนั่นแหละครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง ขึ้นไปเราเจอเป้าหมายครับเป้าหมายอยู่ตรงนี้นี่เองอุ้ยมันเห็นแล้วมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวแป๊บนึง ทีนี้ไม่มีอะไรมากครับเราต้องสังหารแบบใช้แบบ Red Assassination ก็คือเราสังหารแบบว่าคือแอบสังหารแบบ คือขอบกำแพงอ่ะเราปีนไปเรื่อยนั่นดูดิมันมีอะไรนี้อุ้ยมาดิโอ้มันเห็นนะครับตัวนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมาดิมาดิทำไมฮะเอาลงไปเอ้าทำไมไม่ได้วะอ้าวแอบลงไปเฮ้ยทำไมมันฟันไม่ได้วะแม่งเอ้ยโอ้สังหารไม่ได้เลยเราจัดการนี้ก่อน อุ้ย สองคนอ้าว โอ้ยแม่งเอ้ยแล้วขึ้นยังไงวะเนี่ยโอ้ยอะไรวะแม่ง เกิดอาการบางอย่างรุนแรงแต่เราต้องจัดการ restart ก่อนไม่งั้น ขึ้นไปยาวแน่นอนโอ้โหอะไรวะอยู่ก็พลาดเฉยเลย เดี๋ยวขอคุยกับเรื่อง Assassin's Creed ในช่วงตอนนี้เนี่ยครับคือก่อนหน้านั้นอ่ะเราออกใน ไอ้ที่แบบว่าวิธีสังหารแบบอันนี้นะไงแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงดีกว่าแต่ว่าคือความเด็ดเผ็ดมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากขนาดนั้น จำคลิปนี้ได้หรือเปล่าที่วิธีสังหารแบบ Red Assassination อันนี้เราได้ใช้จริงๆนะครับในคลิปนี้โอเคแล้ว มาสังหารกันเลยดีกว่าเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นมันล่อครับล่อมันเห็นโอ้ยมันเห็นคือมึงตาดีเกินไปไหมเนี่ยฮะโอ้ไม่เป็นไรครับเราต้องแอบอ่ะขึ้นไปอ๋อมีช่องแอบอยู่ตรงนี้ครับโอ้ยมันเห็นอีกแล้วโอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว มันไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วเดี๋ยวต้องใจเย็นต้องใจเย็นต้องใจเย็น คือตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่เหมือนเดิมครับแต่ว่าตอนนี้ มันก็ยังไม่เห็นนะโอ้ยยังไงวะเนี่ย <laughs> สรุปเห็นคือหรือไม่เห็นกันแน่วะมาเราต้องแอบตรงนี้ครับ ถ้าทางไม่เห็นนะครับโอเค โอเคเหลือสีเหลืองแล้ว หายไปแล้วหายสงสัยมาดิ ต้องแอบครับอันนี้ assassination ต้องใช้แบบการสังหารแบบขอบกำแพง ตกไปเลยไปโอ้เย่อะไรประมาณนี้มาครับไป ยังไม่เห็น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 ครับคือยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองจะตายแล้วนะครับได้เวลาขึ้นสวรรค์แล้วอีก โอ้เย่ ปก <laughs> ตายไปแล้วหนึ่ง อันนี้ รอมาเรื่อยๆครับโอ้มันมาอีกไหมนี่ครับ โอเคเจอมาดิสู้โคกระแมงแล้วก็ย่า ปกต่อไปแล้วสอง โอ้ตอนนี้เริ่มรู้ตัวแล้วเริ่มรู้ตัวครับตอนนี้อุ้ยอุ้ยอ้าวเป้าหมายลงมาแล้วครับตอนนี้โอ้โห โดนไปอีกสามอ้าวสามดาวเป้าหมายลงมาก็หวานหมูสิครับง่ายดายเลยครับตอนนี้เราครบแล้วแต่ว่าเหลือแต่ ต้องสังหารนี้เท่านั้นครับหวานหมูเลยครับตอนนี้ มาดิมาอยู่ใกล้ๆขอบกำแพงสิคุณพี่โอ้ลูดิดมานี่เลย อันนี้มันก็อยู่แบบเฉยๆใช่ไหมครับแต่นี้ มาดิมาดิแล้วก็สุดท้ายก็เย้ เย้เย้โอ้เย่ ทีนี้ก็จะเล่าอดีตระหว่างมิลาโบกับลูลิตนะครับลูลิตก็จะเป็นพวกฝ่ายปฏิวัติแต่ว่ามิลาโบก็เป็นฝ่ายพวกกษัตริย์นะครับซึ่งมิลาโบคือเขาไม่ยอมแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าบอกว่า ฝ่ายลูลิตเนี่ยมีอำนาจมากกว่าเดิมเนี่ยก็คือยังไง เราก็แพ้แต่ว่าเราก็ต้อง ลุกขึ้นสู้จนถึงจุดสุดท้ายนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นการปฏิวัติขั้นสุดยอดแล้วแต่นี้เราก็โดนชักนำแล้วก็บอกว่าคือการปกครองเนี่ยมันเป็นการปกครองแบบกษัตริย์เนี่ยเราต้องแบบให้มันสำคัญมากกว่าแต่ทีนี้พอ
Mr. Mirabeau.
ลูลินนะจะทักมิลาโบกลับ
Pathetic,
ไม่เอาพอมันเป็นเรื่องที่น่าเวทนามาก
isn't it? Surely France deserves better.
เลยอ่ะตอนนี้เอาละตอนนี้ฝรั่งเศสจะต้องแบบดีขึ้นมากกว่าเดิม แล้วอ๋อเราจะได้ตัวสังหารนะครับอ๋อที่มาก็คือเจอเมนให้อันนี้นี่เองครับแล้ว ลูลิตก็บอกว่าเก็บเอาไว้แล้วก็สังหารสรุปก็คือเจอเมนจะบอกว่าเป็นตัวร้ายที่สุดเลยก็ว่าได้ทีนี้เราก็จัดการออกให้หมดครับ
You've done well, Captain.
ก็จัดการไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้
Really?
ก็
The price of grain is higher than ever, Grandmaster.
อะไรวะ ก็เหมือนว่าเขาจะสั่ง
Our agents are in place to divert the shipments to our docks.
ให้เอาพวก
They await only your command.
ของเนี่ย สั่งแบบว่าล่องเรือไปเรื่อยๆ
Good.
เรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้
Starve them.
ยครับ
To famine and fury, they will see their false masters for what they are, but do it
ทีนี้เราก็ เป็นแผนการ ที่แบบว่าเราต้อง
gradually.
จัดการ มันให้หมด
What you're asking will take at least a year, Grandmaster,
ก็เป็นแผนการของพวกเทมเพลาด้วยแล้วก็พวก แบบกองกำลังคณะปฏิวัติด้วยครับบางทีเทมเพลาอาจจะแบบว่าอยู่เบื้องหลังก็ได้
if not two.
แน่นอนครับสุดท้ายเทมเพลาก็ไม่ดีวันยังค่ำโอเคเราจัดการ กัปตันรูลิดแล้วเราก็ต้องรีบลงละมันจะยิงแล้วอุ้ยลงไปโอเคไม่เป็นไรครับอู้ ลงอ้าวแม่งนั่งขี้อยู่แล้วโอ้โหพอเสร็จแล้วต้องแบบปลดขี้ครับตอนนี้กำลังโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
That's not right.
ให้หายก่อนให้หายสงสัยก่อนแป๊บนึงจริงๆก็ไม่ได้ปวดขี้อะไรคือให้แบบหายสงสัยบ้างอะไรบ้างเพราะว่า
I was just behind you.
ถ้าลงไปนี่คือเดี๋ยวเราโดนตืบแน่นอนเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับเฮ้ยหายไหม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 หาย
Where did he...
ไหม
Something's not right.
โอเคนี่ เริ่มมองไม่เห็นแล้วเริ่มโอเคลงแล้วหายแล้วแล้วก็ลงตรงนี้
Now where's he bloody gone off?
อ้าว ลงไหนวะเนี่ยลงก่อน ลงไปก่อน ลงไปอีกโอเค เอาอีกเอาอีกเอาอีก ลงอีกโอ้ นั่นไงโอ้โหลูลินนี่ครับ <laughs> นอนแบบแผ่เลย <laughs> หลังจากที่เราสังหารลูลินก็เป็นปลื้มใจนะปกเลี่ยนเป็นอย่างมากครับ <laughs> โอ้ยเราจะลงไงวะเนี่ย <laughs> ไอ้ข้างล่างก็เป็นหนามอีกสรุปก็คือเราต้องอ้อมครับอ้อมก่อน ลง ได้แล้วโอเค รีวิ่งครับเพนตัวใครตัวมันแล้วตอนนี้ อ่ะเรามารูทส่งท้าย ของเป็น อิดิโก้อะไรวะ <laughs> โอ้โหมึงแตกตื่นครับแตกตื่นใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงเย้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 ใกล้ถึงใกล้ถึงใกล้ถึงเย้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  เย้ ได้ light halberd อาวุธห่วยแตกมากเลยอย่าได้ไปใช้นะครับ <laughs> ของปลอมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบแล้วสำหรับ sequence ที่8 Memory ที่2ก็ มาต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับเย้ สวัสดีครับ